สี่
ครับสวัสดี
ห้าไม่เหลือ
ยามเช้านะครับ มาอยู่กับชูลูกอีสานอีกเหมือนเดิมนะครับ สวัสดีก่อนนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอฟ ซี
<laughs> นี่ก็อยู่บ้านนะครับวันนี้ โอ้ ผักสวนครัว นี่มีไก่ด้วย ผักนี่กินหมดแล้ว ใกล้จะหมดแล้ว
ไม่รู้
ยังนี่ผักอะไรบวบ
บัวระวักทำแพ้วอ่ะได้ไม่ใครเก็บเลยเออเดี๋ยวรอลูกแกมากเลยพอ
หืม
นู่น ใหญ่เลย
บัว
มีเท่านี้ว่างเนี่ย
อืม ต้นอะไร
บวก ก็มีอันนี้ก็น่าจะเป็น พลิกนู่นแล้วเพาะบวก บวกเจ้าสอง
เราเห็นก่อนแน่นี่ภูมิ
เคยหลายปีแล้ว ได้
โอ้มะเขือเต็มต้นเลย ไม่เคยกิน
ไม่หรอ
นู่น นู่นบวกเพราะ
ถั่ว
บัวลวก
นี่
ในมะเขือเหรอ
เอ้ยบวกพ่อใหญ่จริง
อะไร
ลวกใหญ่
บวบใหญ่ ปลวกใหญ่อะไร
บวก
อืม
บวบวบ
ถ้าบวกก็บวกยกคูณหาร
ฝนตกแน่นอนเลย
ฝนตกเนี่ยเพราะ
ภูมิไม่ดูหาก่อนเลย
ที่นี่ฝนตกติดกันเลย
ภูมินี่นะ
ตั้งแต่ที่กีเก็บไว้อ่ะ
ฮะ
ที่ตั้งกับเสาไว้ตรงนั้นอ่ะ
ที่ศาลานะ
อืม
เขาแห่ทราย ใช่ไหม
ใช่อืม วันที่ วันตั้งแต่วันที่สาม ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ไม่รู้ฝนตกมาติดต่อกันเลย
นี่น่ะ
ปิดเรียนยังปิดเทอมยัง
ปิดแล้ว
ปิดกี่เดือน
สองเดือน
อืม
ไม่ใช่หนึ่งเดือน
อืม
ครับปิดเดือนหนึ่ง
ไปเที่ยวไหน
ไม่รู้
โอ้
ไปเที่ยวกับพ่อไง
เที่ยวที่ไหน
ทะเล
อืม ทะเลไหน
ทำงาน
ทะเลอะไรไม่รู้ทะเลคลองไง
<laughs> พิมพ์ สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
หนูเรียนชั้นอะไรแล้ว
ชั้นอนุบาลสองเหมือนเดิม
อะไรนะพูดเบา
ชั้นอนุบาลสองเหมือนเดิม
อนุบาลสอง อืม อายุกี่ปี
ศูนย์ปี
อ้าว
ไม่รู้หรอก สี่ สี่ปี
ยี่
<laughs> ฟิล์มอ่ะภูมิ
จะขึ้นปสามแล้ว
ปสามแล้ว
ปสามอายุเก้าปี
สอบได้ที่เท่าไหร่
สาม
สอบได้ที่สาม
เย้
ครับ
ยี่ ทำไมไม่เอาที่หนึ่ง
เอาที่โลมา
สอบไม่ได้
อะ
เอาที่ศูนย์
ที่สาม
เอาที่ศูนย์มา เอาที่ศูนย์ อืม
<laughs> ที่สามบอก
ครับ
อืม ตอนตอนนี้ปิดเทอมแล้ว
ปิดเทอมแล้ว ปิดถึงสิบห้าพฤษภาวันที่สิบหกไปกวาดห้องสิบเจ็ดเรียน
มีมีช่อง YouTube ไหม
มี
ชื่อว่าอะไร
พี่ภูมิลูกอีสาน
เอ้ย ฝากไหม
ฝาก กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ
เออ
พี่ภูมิลูกอีสาน
น้อง ต้อง
ไปทำงานแล้วครับ นี่สงกรานต์ไม่หยุดเลย ทำแต่งาน ไปแล้ว
เซ็ต
<laughs> นี่นะครับสองตัวแสบ
ฮ่าฮ่า
<laughs> ผม
หิวกินโค้ก
นี่กับข้าวกินข้าวยัง
ยังบายบายหิวกินหิวกินไข่
เนี่ย กินข้าวยังพี่
หิวกินซุกี้เพราะหิวกินซุกี้
ยัง
สุกี้นี่ โอ้มะม่วงเต็มต้นแล้วลูกนี้
ดูที่ ดูที่ บ้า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  มันทำได้ไหมนี่น่ะ ได้ไหม
ตากเสื้อผ้าครับ ทำหน้าตาดีๆหน่อยตากเสื้อผ้านะ เฮ้ย <laughs> แม่ สวัสดี เอฟ ซี ก่อนดิ เร็ว ฮะ อืม ครับสำหรับทริปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันทริปหน้านะครับพี่น้องสวัสดีครับ